สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะเจจริง ๆ แล้วอยากจะรอชุดใหม่ก่อนนะค่อยลงนะครับ แต่ รอมาได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าเดือนนี้นะครับ แล้วก็รอมาเกือบ สิบ วันแล้วก็ยังไม่ออกสักทีนะครับ ก็เลยอ่ะ เล่น deck ดรูอิด OTK ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ วันนี้เพราะไม่ค่อยได้ลงดรูอิดนะ deck นี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ combo ปิดเกมก็คือการลงอ่าแบลนซ์บอลเบรสลงมานะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ลง อานุมเบราคานะครับลงมาคำรามสู้ศึกได้รับเกราะแปดนะครับ minion สามใบถัดไปของคุณใน turn นี้จะใช้เกราะร่ายแทน mana นะครับ ก็ลงตัวนี้มาร่ายสามแล้วก็ใช้ตัวนี้อานุม เบ อานุมเรคานชื่ออ่านยากนะฮะแล้วก็ลงตัวนี้มาครับเอสทอลอบลัสวอนนะแค่นี้เองเอาละครับไปลุยกันเลยดรูอิดประทะดรูอิด
บทเพลงใหม่เริ่มแล้ว ใจข้าเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่านิรันดร์
ดรูอิดเจอดรูอิดแบบนี้ต้องอยู่ที่ว่า combo ใครมันจะติดก่อนสินะ แป๊บลงไปนะครับ มี quest ด้วยนะครับ ไอตัว quest นี่ไม่ได้ว่าสำคัญอะไรนะครับ ใส่มาเพื่อรับเกราะเฉยๆนะครับ เพราะรางวัลในแต่ละ ขั้นของเขาเนี่ยจะได้เกราะ เราก็ลงไปนะครับ เอาเกราะ
จงสยบให้ป่า
ชิ้นส่วน combo ของเขามาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เหมือน deck เหมือนกันแบบนี้ ยังไงสิเออนี่เราไม่ได้ใส่นะครับค้นพบเวทดีเหมือนกันนะที่จริง แต่ไม่ได้ใส่นะครับ ลืมไป โอ้เจ็บ ได้หล่อเลี้ยงมาอีกใบน่ะ
จงสยบให้ป่า
ตีไหมตีหน้าดีกว่าไหม ใบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นการจั่วแทนนะครับ จั่วการ์ดมา ลงไปนั้นน่ะ ไม่ต้องล้างบอร์ดอยู่แล้วนะครับเจอกับแมงคนนี้นะ ไอ้ยะ เกราะเขาเยอะเชียว แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะใช้เติบโตปฏิหารนะครับรีบจั่วเลย
ข้าทำให้มันดูง่าย
หืม
เสร็จแล้ว
รีบจั่วเลยจ้า เราใช้วัดฮัตกับนะครับกับเอสทารอนบลัดสวอน
เติบโตมีชีวิต มีความสุข มีเพื่อน
พรสวรรค์ด้านปราชญ์ช่วยให้เรารู้แจ้ง
มือเต็มนะไม่รู้ว่าจะโดนชิ้นส่วนคอมโบของเราเปล่าครับมันจะแตกหรือเปล่า มีสิทธิ์ชิ้นส่วนคอมโบแตกเหมือนกันนะ ขาดเนี่ย อานุเรคานตัวเดียว ล้างบอร์ดไหมนี่ตัวนี้เจ็ด
ต้องใช่ทางนี้แน่
เราเอาชิ้นส่วนคอมโบขึ้นมาครบแล้วนะครับ มาเลย
มีความลับรอให้เราค้นพบอยู่
เราลอกคราบเมื่อไรเราจะหยุดหายใจ
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
แพ้บ้างก็ได้
อ้าว ยอมไปซะแล้ว ปะปะระปะก็แบบนี้แหละครับหนึ่งตาผ่านไปนะครับ มาครับเจอกับเมด
ลูนาร่า พบกับราชินีอัชชารา
เจอกับเมดเหรอ
เพลงของข้าจะถาโถมใส่เจ้า ใจข้าเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่านิรันดร์
ออกไปครับ ลายแปดไม่มีประโยชน์ตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็มีประโยชน์ แสงจันทร์นำทาง
เสียงนี้เร้าโสตประสาท
สายตีนี่ว่าแบบนี้ เออเลอะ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  อืม ชิ้นส่วนคอมโบโลมา
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
ตีมา หนึ่ง
เมืองไอรอนดิฟเมืองข้า
ต้องมาเสียเวลากับไอ้แมงนี่ เราปล่อยไม่ได้นะครับ
จงสยบให้ป่า
ฆ่าทิ้งเราค่อยใช้
จงสยบให้ป่า
เอาเกราะมา
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
ยังไงสิ
ใส่ไอ้นี่นิด ไอ้นั่นหน่อย
โหอันนี้อยู่แล้ว
ใช่ อันนั้นแหละ เสียงนี้เร้าโสตประสาท
ไม่ไม่รู้สิก็บ้าบอแล้ว อืมไม่ต้องรีบนะครับ
พรสวรรค์ด้านปัญญาช่วยให้เรารู้แจ้ง
จงสยบให้ป่า
นี่ไงสังหารทรงเกียรติ หุยหล่อเลี้ยงมาพอดี
พลังข้าไม่เคยจางหายไป
โว้ย
จงสยบให้ป่า
อยากได้ไว้ฮาร์ดกัปนะครับตอนนี้
เขี้ยวข้ามันสั่นไม่หยุด
อ่าชิ้นส่วนคอมโบ เพิ่มเกราะ
เสียงนี้เร้าโสตประสาท
ผ่านไป
เสียงนี้เร้าโสตประสาท
ดูแลด้วยความรัก ความใส่ใจ ความตาย
จงสยบให้ป่า
ได้เวทขึ้นมือไปแล้ว
หยุดพายุหิมะไม่ได้หรอก
กับ มาช้าไปหรือเปล่าเพื่อน
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่
อย่างน้อยก็หมดมือแล้วนะ
เอาบาปของเจ้าไปขัง
เอ้ามีสองตัวแจ๋วเลยดิ
พรสวรรค์ด้านการค้าช่วยให้เรารู้แจ้ง พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
เพิ่มเกาะไว้ก่อนครับเราจะตายแล้วนะดีที่เขาจั่วไม่ได้มินเนี่ยนด้วยนะครับ อ๋อ โอเค มาแล้ว ห้า เอาเกาะไว้ก่อนไหม
ถ้าแบบนี้มันดูง่าย
เจ็บมาอีกหกเอาเฮ้ โอเค ใส่เกราะ
เติบโตมีชีวิตมีความสุขมีเพื่อน
มีฝีมือพอตัวนะเรา
ห้ามใครรังแกเพื่อนข้าให้ไป
เพิ่มเกราะไว้ก่อนครับยังไง turn หน้าเราก็ combo เรียบร้อยกะ สาม
มีความลับรอให้เราค้นพบอยู่
มีฝีมือพอตัวนะเรา
เมื่อไร เจ้าจะหยุด
ครั้งหน้าไม่เหมือน
โอ้ <laughs> เรอเรียบร้อยนะครับ
ลูนาร่า
เจอกับโรก
พบกับมาลีรา
เหนื่อยเหมือนกันนะโรก
ข้ากำหนดชะตาของตัวเอง
ใจข้าเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่านิรันดร์
มือโอเคอยู่ เล่นได้ มีกระตุ้นด้วยนะครับ โรคุ อยากได้กัปนะครับ เฮ้ย ยะ quest อะ นี่มัน quest เขาก็มีสิทธิ์เอาการ์ดบนมือเรากลับเข้ามาใน deck เหมือนกันนะครับ มันมีการ์ดเนี่ยเป็นรางวัลจาก quest ของไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ เลือกการ์ดแล้วก็ เอากลับขึ้นมือไม่ใช่เหรอไม่เอากลับเข้า deck ไง ไม่รู้ละลืมไปแล้วไม่ค่อยได้เล่นนะครับ quest ไอเนี่ยโลกเนี่ย เล่นก่อนที่จะไม่ได้เล่นนะเพราะ เดี๋ยวชุดใหม่มาก็ตกแล้วมาครับพวก quest พวกนี้นะครับ ตกรุ่นไปแล้ว ผ่านไป เติบโตปฏิหาร อ้าย เสือดำมา ผมจะเก็บเหรียญเก็บกระตุ้นหรือว่าเหรียญนี้ไว้หนึ่งอันนะครับเพราะว่า เผื่อเราไม่ต้องรอกลับนะคอมโบได้เลยนะครับแปดนะกับสามมันใช้สิบเอ็ดมานา
ดื่มยา ดื่มยา สดเลยสดเลย
เสือมาอีกตัว กัดเลย ปักเขาให้ตีหน้าเลยครับจบเกม
จงสยบให้ป่า
ฮะ ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
เอ้ยยะ ต่อครับเสือ เฮ้ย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 
จงสยบให้ป่า
เกือบไม่ทันนะครับเน็ตหลุดออกไปซะงั้น โอ้อะยา ได้เกราะมาแล้ว เสือเราก็ตายแล้วเอื้อ พื้นป่างอกงามเอามาทำไมตอนนี้ ซุบซุบ ลงไหม ลงไป
พรสวรรค์ด้านปรัชญาช่วยให้เรารู้แจ้ง
เอาทำไมเขาเหลือสิบแปดได้ไงอ่ะ งงเลย เอาแต่เนี่ยครับตีมินเนี่ยนเรานะครับเลือดก็เลยลดนะ เดี๋ยวเราจะจั่วนะครับเติบโตปฏิหารนะจั่วฟอฟอฟาบ อยากได้กลับ ไม่เอาก็ได้ ชิ้นส่วนคอมโบมาเลยก็ได้ เหลืออีก สองอย่างครับคือแบรนด์บอลเบียดกับ อนุ เรคาน จั่ว เต็มมืออ่ะสิบใบเลยอ่ะ ตีนี่ Thank you ขอบคุณครับเอาขึ้นมือทำไมอ่ะ มาแล้วชิ้นส่วนคอมโบโลคอมจอยอ่ะ
รู้แค่นั้นเท่าที่จำเป็น
เคลียร์บอร์ดก็ได้
รู้แค่นั้นเท่าที่จำเป็น รู้แค่นั้นเท่าที่จำเป็น
ควบเลย
ต้องรีบพูดแล้ว
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เกาะเราไม่มีนะคอมโบยังไม่ได้เดี๋ยวเกาะเราน้อยอยู่ อืม เสือเหรอ เสือก็ได้ ไอ้ตัวนี้หลังจากวันนี้โจมตีสุ่มเพิ่มการ์ดหนึ่งใบในมือ คุณจากคาร์ดคู่ต่อสู้ก่อนอ่อนๆ
พรสวรรค์ด้านเงินทองพวกเรารู้จัก
เวลาสั้นลง สยบให้ป่า
โฮโหโห เฮ้ยจะตายแล้วว่ะ การ์ดเต็มมือ ลงตัวรางวัล quest มาก็เพิ่มการ์ดเต็มมืออีก ต้องใช้การ์ดก่อนก็คงไม่น่าจะลงนะครับ รางวัลของ quest นั้นมันจะสุ่มมอบการ์ด อ่าพวกนี้ครับเนี่ยลายหนึ่งพวกนี้นะครับ ตุ่นแฝงตัวเครื่องรางอะไรพวกนี้สี่ใบนะ มือเต็มทำอะไรไม่ได้นะเรามีล้างบอร์ดนะครับไม่ต้องกลัว
เราต้องรีบเลือกแล้ว มีปัญหาอะไร
สิบสิบว่ะ
มีปัญหาอะไร
โอ้ my god
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
อ้าวคอมโบมาพอดี ก็เล่นนะกะ
มีความลับรอให้เราค้นพบอยู่
คอมโบมาไม่สุดนะครับ
เราลอกคราบเมื่อไรเจ้าจะหยุดหายใจ
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา พรสวรรค์ด้านไฟ
อ๋อสุดอยู่นี่หว่า
พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
ตายครับยังไงก็ตาย ตูมตัวแตกไปสิครับ ประปะระปาประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ